สวัสดีครับ มาผลงานยามมื้อเช้าครับผม ผิดพลาดมากครับ ผิดพลาดมากครับ ไม่ได้ปลาครับผม ได้ปลา10 กว่าตัวพี่น้องเอ้ย บ่ไหวบ่ไหว ปลากด 13 14 ตัว ช่อน3 ตัว สายแล้วครับ สายแล้วรถยังไม่มารับเลย <coughs> ยามเช้าครับยามเช้า ปรากฏว่า น็อกน้ำแข็งครับ ประมาณ3 โลแหละครับเอ้ยบ่ไหวบ่ไหว สู่ซุ้มข้างล่างบ่ได้หม่องนี้คน ถนนใหญ่คนเที่ยวดูครับผม ถนนใหญ่ถนนใหญ่ สู้ตาไม่ได้เลย ตา หว่านแห2 รอบ2 ถังสีแล้ว สู้ตาไม่ได้เลยนี่ แกหว่านลงนี้เลยครับนี่2 รอบ จะเต็มถังสีอยู่แล้ว เมื่อวานได้ถึง50 โลไหมตา
ไม่ได้วันได้50 โลก็ดี10 กว่าโล10 โล ทำแล้วก็ไม่ได้เลย เมื่อวานได้ขายไป10 โล ไม่ ทำแล้ว หายไปเยอะ
ขยงนี่ตาแกขายโล30ครับ ขาวนะโล50
อันเนี้ยโล50เนี่ยตัดหัว
อ๋อถ้าขยงตัดครัวเรียบร้อยนี่50ครับ
ตัดหมด ซอย30
ซอย30ขยงตัดหัวครัว ให้แล้วนี่50ตี 4แกจะมาประจำแล้วครับนี่ กลางวันแกไม่สู้ มากลางคืนครับ เยอะจริงๆ
เยอะ
ไอ้เยอะเป็นปลาที่ เขา เรียกปลาอะไรนะตายไอ้แก้วเนี่ย
เนี่ย ไอ้ปลากระจกเขาก็เรียกปลาข้าวเม่า
เขาเมาไง นี่ได้มันมาเยอะเหลือเกินปลานี่
โอ้
เขาไม่เอา
ไอ้โดกิน มีตัวเงี้ย
ถ้าตัวใหญ่เขาเอา ไปหมัก
ถูกรสดีใดเข้าโอ้ทอดแอมเราจ้อ
ตากสักหมาดๆนี่ทอดครับอ๋อแก้มเหล้า
บอหมาดหน่อยเดียวนี้ แอมเราอย่าบอกใคร
ของแซ่บเลยละครับ
ของแอมเอาอะไรก็อร่อย
ตาอยู่ไผ่ล้อมเรืออยู่บ้านปากคาดนี่
ไหนก็เราตีนสะพานเคยใช้อะ
อ๋อก็ใช่
ไม่ใช่เหนือ
ฝีมือตา วันนี้ จะเอา2 ถังสีให้มันเต็ม
เดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวก็บอกมาใหม่
นี่แม่บ้านทำให้ทำปลาก่อน ไม่ได้เลยเหรอ3 อันนี้นะ มันไม่กินมัน ปลาดิบ ไม่คุ้มค่าครับไม่คุ้มค่า ปลากด10 กว่าตัวครับ ไม่มีตัวใหญ่เลยมีแต่ตัวเล็ก ปลาช่อนก็ไม่ใหญ่ครับ2 ตัว3 ตัวโล สู้พวกข้างลงข้างล่างไม่ได้ครับ ขอบคุณครับ